กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับที่กับผมเปลวแสนดีและตอนนี้อยู่ในเกม Blox Fruits คนผมได้ไปเจอไอเทมตัวนี้มาในร้านผมเองแล้วมันน่าสนใจมาก ราคาก็โคตรจะน่ารักเลยทุกคนส่วนตัวผมคิดว่ามันจะคุ้มนะ แล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรในไอดีบ้างโอเคเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะทุกคนแต่ผมก็ได้เห็นคร่าวๆจากหน้าเว็บของผมแล้วก่อนดูรีวิวรหัสขออนุญาตบอกแหล่งก่อนละกันนะฮะนี่เลยแล้วทุกคนกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ช่องผมแล้วมันจะเด้งมาหน้านี้เลยนี่คือเว็บไซต์ขายไก่ตันที่ตึงที่สุดบอกเลยว่าสมาชิกเกือบ เจ็ดหมื่น คนการซื้อขายแล้วกว่าแสนกว่าครั้งคือน่าเชื่อถือมากๆไม่โกงไม่เกียนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไอเทมวันนี้ผมหยิบมากดมาที่บริการทุกคนจำหน่ายไอเทม Blox Fruits ฮะเลื่อนลงมานี่เลยครับผมราคาแค่แปดร้อย point เท่านี้และใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้และยังมีอีกหลากหลายราคาก่อนจบคลิปนี้ฝากคุณกดไลค์ก็แชร์กดติดตามด้วยนะครับห้าสิบไลค์แจกไก่ตันจากเปลแสนดีช็อปหนึ่งตัวกันเลยทีเดียวเชียวและไปดูรีวิวกันเลย let's go มาทุกคนครับเข้ามาอยู่ในไอดีและแปดร้อย point เท่านั้นนะครับตื่นเต้นผมคิดว่ามันน่าจะออกคุ้มๆอยู่นะในราคานี้ที่มันเป็นสะอาดนะครับทุกคนและหลายคนมองว่าตลาด blox fruits ราคาตกใช่ไหมล่ะจริงๆมันไม่ตกขนาดนั้นนะแปดร้อยมันยังพอเออได้อย่างนี้แหละนะครับผมอ่าค่าหัวนะครับก็ยังอยู่ สองจุดสี่ เอ็ม เลยนะฮะค่าพลังฮะเล่นสายผลเยี่ยมกุดเงินแสนสาม fragment สี่พันเลเวลตันอยู่โอ้เงินกับ fragment จะบ้าตุยฮาคิก็ครับมีที่แขนด้วยเป็นสีเอ่อ สีอะไร ไม่รู้เฮ้ยเขาท้าผม พี วี พี หรือเปล่าวะอย่าเขาท้าผม พี วี พี จริงๆด้วย <laughs> เราไม่เล่นด้วยหรอกนะไอ้หนุ่มเก็บโปโซ ไฮเกตก็ วี หนึ่ง นะครับทุกคนของข้างใต้ว่าไงหมัดก๊อตหกร้อยมาร์เลยผลทีเล็กฮะคุณผู้ชมครับสามร้อยสิบเอ็ด mastery เอ้ยดีนะเนี่ยแปลงร่างได้ด้วยปืนพิษผลทีเล็กนี่บอกตรงนะใช้ล่าค่าหัวโคตรโกงผมเจอแล้วหงุดหงิดที่เป่งเลยใครที่ combo เป็นนะ one shot ได้เลยนะครับเคียว mastery สามร้อยห้าสิบเอ็ดเผ่ามิง วี สาม และ วี สี่ แล้วก็ผมไปดูมาแล้วเป็นเผ่ามิง วี สี่ tier ห้าและเผ่าเดียวใน ไอ ดี เลยนะครับทุกคนยังดีที่เผ่าอันนี้บอกตรงว่ายังดีใช่ราคาแปดร้อยมันต้องมีเผ่าหนึ่งเผ่าอยู่แล้วนะฮะ วี สี่ ไอเทมครับผมหกสิบหกชิ้นโซเคนตีบวกโอ้โหต้องใส่ ไอ ดี นี้ชอบเล่นสายปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจดาบคู่โอเด้งเคียวครับบิเซนโตบิ๊กมัมคาเวนเดอร์มิดไนเบสเลนโกคุเซเบอร์ซันไดฮอกคาตาคุริทุยตะวาโดและยามะเอ้ยไม่ใช่ดากอนไทเดนด้วยแล้วก็ทวินฮุกนะครับผมมันมี combo ของดาบนี้ปะวะไม่แน่ใจนะถ้ามีก็บอกกันได้เดี๋ยวผมจะลองหยิบมาเล่นนะสำหรับปืนไม่แค่ปืนเดียวเออไม่ใช่ <laughs> ปืนมีสามบอกนะครับปืนพิษคาบูชาและธานูพิษเลยเออไอ้บ้าอืมมาคุคาตาคุริหมวกโดฟามิงโก ไม่ใช่หมวกดิคือแว่นตาอืมไอ้บ้าโอ้โกลเด้นอันนี้อืมเห็นคนใส่ดีอยู่นะ อุซบและลูซี่ผลในตัวผลหิมะฟินิกซ์สันโกดบาเรียยางไดมอนด์ทรายนกและไฟนะครับผมปรับค่อยเยอะไม่มีสีแดงแล้วก็สำหรับผลที่ใช้งานได้ก็ ไม่มีแฮะ ยกเว้นอันนี้ โอ้ยอันนี้ก็ พี พี ได้ฟาร์มดีอยู่นะฮิเมะนะครับ ไม่เคยล่าเรวทาน แสดงว่าไม่มีหมัดแวมไพร์นะหมัดใหม่เจ็ดบาทไม่มีสำหรับไอดีนี้ผลถาวรแล้วว่าไงล็อกเก็ตสปินช็อปช็อปอุ้ยผลดาร์กโอเคสี่และห้าผลพระอุ้ย ผลพระก็กินข้าวแล้วนะ แปดร้อยหรอ ผมเติมผลพระถาวรจะไม่ผิดสามสี่ร้อยแล้วนะ มีไหมไม่มีแล้วมั้งอะหมดแล้วหรอโอ้ทีเล็กเอ้ยหกเอ้ย คนดู พูดตามตรงนะผลถาวรถือว่าโอเคนะครับถ้าเทียบกับแบบว่าสร้าง ไอ ดี ใหม่แล้วเติมผลถาวรเข้าไปใน ไอ ดี อ่ะมันแพงกว่าแปดร้อยแน่นอนนะฮะแล้วก็ของจะไม่ได้มีใน ไอ ดี แบบนี้ด้วยอันนี้สำหรับคนที่ ไอ ดี โดนแฮ็กหรือว่าเพิ่งเข้ามาเล่น blox fruits นะครับถ้าใครอยากมีผลถาวรเลยอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ซื้อแบบนี้ไปเล่นนะครับทุกคนสำหรับ game pass นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนแป๊บหนึ่ง game pass อย่าบอกนะว่า ไม่มีฮะคุณผู้ชมโอ้โหโคตรเศร้าน่าจะมีสักอันสองอันประมาณนี้ทุกคนครับอันนี้ผมไม่ได้รีวิวอวตารนะขออภัยด้วยขี้เกียจนิดนึงนะช่วงนี้สำหรับตัวนี้ก็มีเพียงประมาณนี้ละกันถูกใจหรือเปล่าสำหรับผมนะดีอ่ะสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ช่องผมเลยนะฮะคุณผู้ชมกดมาแล้วจะเห็นลิงก์ได้เลยนะจ๊ะคุณผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากคุณกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับห้าสิบไลค์แจกกันตันหนึ่งตัวเลยอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะใครสนใจดีเทพมีเยอะแยะมากมายแล้วผมก็แวะไปดูกันได้นะครับคุณผู้ชมขอตัวจากลาไปก่อนบ๊ายบาย